กิจการของอัครทูตบทที่ 9 ข้อที่ 10 ถึง 19 เปาโลและอานาเนีย หลังจากพระเยซูได้เป็นขึ้นมาจากความตายและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อยู่เหนือเหล่าสาวก เหล่าสาวกจึงได้ตั้งคริสตจักรแห่งแรกขึ้นในกรุงเยรูซาเล็ม และพวกเขาก็เริ่มเผยแพร่พระกิตติคุณ ชาวเยรูซาเล็มเห็นสิ่งที่คริสตจักรทำ พวกเขาก็พอใจ แต่มีคนยิวบางคนเกลียดสิ่งที่สาวกและคริสตจักรได้กระทำนั้น ความเกลียดชังของพวกเขาจึงกลับทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นไป ในที่สุดพวกเขาก็ลงเอยด้วยการฆ่าสเตเฟน ในบรรดาชาวยิวที่เกลียดชังพระเยซู เซาโลซึ่งเป็นผู้นำและมีส่วนรู้เห็นในการฆ่าสเตเฟน เซาโลได้เริ่มเกลียดชังคริสตจักรและสาวกของพระเยซู ผู้ที่เชื่อในพระเยซูได้หนีไปยังเมืองอื่นๆนอกกรุงเยรูซาเล็ม ห่างไกลจากเซาโล แต่เซาโลก็ได้ค้นหาในที่ต่างๆ ซึ่งผู้คนจำนวนมากหลบหนีไป จากนั้นจึงมุ่งหน้าไปยังเมืองดามัสกัส อย่างไรก็ตาม พระเยซูได้เสด็จไปพบเซาโลระหว่างทางไปยังเมืองดามัสกัสด้วยแสงสว่างเจิดจ้า และพระสุรเสียงพระเยซูตรัสว่า เซาโล เซาโล เจ้าข่มเหงเราทำไม เซาโลทรุดตัวลงกับพื้นและถามว่า ท่านเป็นใคร พระเจ้าข้า แล้วพระเยซูตรัสตอบว่า เราคือพระเยซูผู้ที่เจ้าข่มเหง เซาโลถึงกับอึ้งและพูดไม่ออก เมื่อเซาโลยืนขึ้น ท่านก็ลืมตาขึ้น แต่ไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดได้เลย เซาโลไม่ใช่ผู้นำอีกต่อไป เขาต้องถูกคนจูงมือเขาเดินไป เขาประสบกับความเชื่อมั่น และความเชื่อของเขาได้พังทลายลง ต่อหน้าต่อตา ซาอูลนั้นตกใจมาก เขาไม่ได้กินหรือดื่มเป็นเวลา3 วันในดามัสกัส ในขณะเดียวกัน พระเจ้าได้เสด็จไปหาชายคนหนึ่ง ชื่ออานาเนีย ในเมืองดามัสกัส และตรัสว่า จงไปที่บ้านของยูดาส ที่ถนนตรง และหาชายที่มาจากเมืองทาร์ซัส ชื่อเซาโล เพราะเขากำลังอธิษฐานอยู่ อานาเนียตกตะลึง เพราะเขาได้ยินว่าเซาโลมาที่ดามัสกัส เพื่อจับคนที่เชื่อในพระเยซู อานาเนียก็กลัวมากเช่นกัน พระเจ้าได้ตรัสกับอานาเนียว่า ในนิมิตที่เซาโลได้เห็นชายคนหนึ่งชื่ออานาเนีย มาวางมือบนเขา เพื่อให้มองเห็นได้อีกครั้ง หากอานาเนียไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนล่วงหน้า อาจหลงทางว่าจะไปหาเซาโลและฟื้นฟูดวงตาของเขาอย่างไร เขากังวลว่าสิ่งต่างๆอาจผิดพลาดและสร้างปัญหาให้กับคริสเตียนในเมืองดามัสกัส แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับอานาเนียว่าจงไปเถิด เพราะชายคนนี้จะเป็นภาชนะที่เราเลือกเพื่อประกาศพระนามของเราแก่คนต่างชาติ และกษัตริย์ของพวกเขา และแก่ประชาชนอิสราเอล อานาเนียจึงตัดสินใจเอาชนะความกลัวและไปตามหาเซาโล พระองค์ตรัสกับเซาโลว่า พี่เซาโลเอ๋ย องค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงปรากฏแก่ท่านตามทางที่ท่านมาที่นี่ ได้ส่งข้าพเจ้ามาเพื่อให้ท่านได้เห็นอีกครั้งและเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาจึงได้วางมือบนเซาโลและอธิษฐาน ทันใดนั้นมีสิ่งที่เหมือนเกล็ดตกลงมาจากดวงตาของเซาโล และเขามองเห็นอีกครั้ง เขาก็ได้รับกำลัง เซาโลรับบัพติศมาโดยอานาเนีย หลังจากนั้นเซาโลก็เริ่มเผยพระวจนะของพระเยซูในเมืองดามัสกัส คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ เซาโลคนนี้กลายเป็นอัครสาวกเปาโลที่ยิ่งใหญ่ในภายหลัง เปาโลสามารถเผยแพร่พระวจนะของพระเยซูได้ เนื่องจากอานาเนียที่เอาชนะความกลัวของเขา และช่วยให้เปาโลได้พบกับแสงสว่างแห่งศรัทธาของเขา ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราพูดถึงเปาโล เราต้องนึกถึงอานาเนียไว้ในใจด้วย